คือแบบโอ้โหโคตรสวยมา ฟูดพอซันมา เฮ้ยเหมือนว่าเป็นผู้หญิงนะเนี่ยตัวนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะเพื่อการดูได้ชัดกว่าเดิมร้อยเท่าไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม Share Converter มาแล้วนั่นก็คือกิจกรรมแรกเศษมาแล้วนะทุกคนโอเคเรามาดูว่ามีเศษอะไรอะไรบ้างนะ สุดาจาโอเคขอให้รีวิวตัวนี้อยู่พอดีเลยเนาะโอเคมาแล้วก็มีบากอนแชร์ด้วยนะผมทำการแลกสตัวนี้นะโอเคมา ซื้อจากก่อนเลยผมทำการแลกกับตัวอะไรดีแหละคราวนี้ถ้าพืชใช่ไหมงั้นเอาฮิโมริไปแล้วกันนะได้แค่ยี่สิบเศษเองอ่ะผมมีทั้งหมดกี่เศษเนี่ย ไม่รู้แหละแลกไปก่อนแล้วกันนะมาฮิโมริมาแค่ได้เหรอโอเคไหม โอ้ยี่สิบสี่เศษโอ้โหหนไทยยาวไกลโอเคมาแล้วก็ตัวไหนอีกนะนะนูเมลกอนอ่ะเอาไปอีกเจ็ดเศษนะ ก็จะมีเท่ากับสิบเอ็ดเศษ น่าสามเอ็ดแล้วเนี่ย <laughs> ตกเลขแป๊บโอเคมาเลยตัวไฟนี่มาก็ได้มาเจ็ดเศษนะโอเคไปเลย ซึ่งผมลงวันนี้เนี่ยก็คือยังทันนะทุกคนเพราะว่าผมอุตส่าห์นัดคิวแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคลิปนี้ต้องเป็นการเล่นบาสนะอารมณ์ไปลาก่อนนะ นี่แน่ โอเคอีกห้าเศษเท่านั้นอ่าแป๊บนึงนะตัวนี้เรียกกันนะเพราะผมไม่ได้ใช้อีกห้าเศษเนาะโอเค ห้ามแลกเกินล่ะ เรียบร้อยแล้วทุกคนมีห้าสิบเศษพอดีเนาะต่อไปผมขอแลกบากอนด้วยดิผมอยากรีวิวบากอนด้วยอ่ะล่าสามคือโมเมนด้านะ ทันเดอร์แล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ทันเดอร์แล้วอ่ะ จี จี นะ จี จี <laughs> Good game ยี่สิบเอ็ดเศษอยู่เลยยาวไกลเลยเนี่ยอ่าตัวไหนดีมาตัวฮอนด็อกแล้วกันนะโอ้โห อย่าบอกนะว่าจำนวนครั้งหมดแล้วเหรออ๋อนี่ไงมันมีบอกเนาะก็คือหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้น่าจะแลกได้เนาะโอเคมาวันนี้เท่านี้แล้วกันนะมาจะได้ล่า หรือว่าซื้อท่าจ่างนั่นแหละเรียกได้เหมือนกันนะมา โอ้โห ฟูลแล้วเหรอ ซื้อเพิ่มเลยโอเค มาแล้วทุกคน เรียบร้อยนะมีคนขอให้รีวิวพอดีเลยแล้วจะออกทำไมวะเนี่ย ถ้าพืชถ้าพืชจะอยู่ไหนจ๊ะ โอเคมา อืมแค่แค่ถามวันเลยเนี่ยตัวนี้โอเคมาผมขอทำการไปปั้นก่อนแล้วกันนะ แม่ร่างสามคือก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเซอร์เพอร์เลอร์ เซอร์พิเลอร์เซอร์เพอร์เลอร์ช่างมันเนาะโอเคป่ะโอเคมาผมได้ทำการปั้นเสร็จแล้วเนาะก็มีหมดสามดาวเหลือนะประมาณเจ็ดหมื่นเก้าอ่ะเกือบแปดหมื่นแล้วอ่ะไปนึงนะเฮ้ยเกือบแปดหมื่นแล้ววันนึง แปดหมื่นนิดเดียวเท่านั้น แปดหมื่นหรือยังมันลดให้มันลดลงกว่าเดิมเนี่ยแปดหมื่นแปด แปด จำมันเนาะ Special Defense Perfect ไปเนาะแล้วก็แสดงออกค่าก็จะมีพีสองแสนโจมตีหกหมื่นสองโจมตีแบบพิเศษห้าหมื่นหนึ่ง speed สองพันห้าแล้วก็การป้องกันหนึ่งหมื่นเจ็ดก็ประมาณหนึ่งหมื่นแปดนะโอเค skill ก็จะมี
Okay.
Leaf Cutter นะแล้วก็ Venom เฮ้ย skill นี้เท่เนี่ยชื่อเท่ดีนะแล้วก็ Wood Poison นะแล้วก็ คอนทารี่นะนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะพอเทล่าก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ชิปเหมือนเดิมแล้วก็ดูเรื่อง stone เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะไม่ต้องดูก็ได้เนี่ยส่วนอุปกรณ์นี่ก็น่าจะรู้อยู่นะว่าผมไปเอาของใครมาเนาะโอเคอ่ะเจอจูใครอ่ะมึงว่าท่าพืชเหมือนกันอ่ะจูใครอ่ะนี่ไง โหเจอ โอ้โหไปเก้าสิบสองเลยเหรอใจเย็นนะไม่เอาดีกว่าขอยอมแพ้ก็ได้จูใครเมื่อต่ำๆมีหรือเปล่าจูใครอ่ะนี่ไง โอเคสี่สิบโอเคป่ะรอหมดซื้อรอบเลยป่ะ solo queue อยู่แล้วนะมา โอเคนี่คนนั้นมาแล้วเนาะโอเคมารีพัตเตอร์ก่อนเลยแล้วกันนะ เฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยพัตเตอร์ใบไม้นะไม่เสียนางใบแน่นอนว่าแล้วเชียวโอเคมา รีเบลกระทืบมาหนึ่งทีนะแล้วก็ลิงมันตัวมันทีมเดิมไม่ไหนตัวพวกนี้งั้นแล้วก็ต่อไปก็รีพัตเตอร์ก่อนแล้วกันนะซ้ำสองรอบ โอเคเนาะเป็นการแบบว่าใช้คลื่นลมนะครับใบไม้ไปเนาะ รีเบลโลมาโอเคแล้วก็มีน้ำต่อเลย โห พ่นพิษไปทุกคนพ่นพิษนะ โอเคเป็นการพ่นพิษไปเนาะเฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย นี่เนี่ยรีพัตเตอร์ไปเนาะแล้วก็ทื่อมาหนึ่งทีทื่อมาสองทีแค่ตีเราไม่ให้ใช้หรอกนี่ไงล่ะโอเคมาเอาตีใช้ตัวเดียวเนาะ โอเคมาวีนอม นี่ไงล่ะพอใส่เมจิคอยไปนะแล้วก็โจมตีมาเลยโอเคมา ดูแค่ตีมาทุกคน ปังหนึ่งทีโอเคไส้ถาวรมาเนาะนี่อติของเรานี่จะเป็นไส้ถาวรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยน่าลุ้นดีนะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นตัวนี้เลยไงรีพัตเตอร์ ก็ไม่เคยเห็นใครรีวิวด้วยนะตัวนี้ตีมา วีนอม นี่ไงพ่นหมึกไปหนึ่งทีนะ โอเคแล้วก็อืมชื่อท่าอะไรไม่รู้นะเอาคืนไปหมดละ นี่ไงโอเคมาเจอกันตัวตัวแล้วทุกคนมาเอาไอตัวตัวอยู่เหรอยังไม่ตายเหรอเนี่ยฮะ เมจิคอยมานะอืมตัวประกอบ อ่าตอนต่อไปคือศึกแห่งสายเลือดนะไม่ใช่แห่งสายเลือดดิศึกอติฮะอติโอเคมาอติมาก่อนเลย ใช่แถวว่ามาแล้วโอเคชื่อท่าอะไรไม่รู้นะจะไม่ได้จริงนะเนี่ย นี่ไงสามพัน damage ใช่ไหมได้เลยวูพาซัน โอ้โหโคตรสวยโคตรสวยบทเท่ด้วยเฮ้ย ถูกใจเลยอะเนี่ยนี่มัน ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ขอดูอีกรอบนึงแล้วกันนะพาไปตาต่อไปเลยกันนะไปสู้การดอนมาไปคือแบบโอ้โหโคตรสวยมาวูพอซันมา เฮ้ยเหมือนว่าเป็นผู้หญิงนะเนี่ยตัวนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โห ระเบิดปังโอ้โห คือโอ้โห สวยจัดจ้านนะคือหืมอยากให้ทีมหลักเลยอะตอนนี้คือแบบโคตรสวยนะทุกคนโอ้โหให้เต็มสิบเลยตัวนี้อืมผมไม่เคยเห็นตัวอะไรที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย โอเคนะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะให้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้นะ อืมสวยจริงนะเนี่ย